สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย องค์นี้คือพระซุ้มกอ ไม่รู้กูไหนนะ ลงรักปิดทอง ล่องชาติมาหนาเหลือเกิน ก็ตามคำบอกเล่านะครับ ต้องทำการ ล้าง เพื่อให้เห็น เนื้อพระ ที่แท้จริง เราเห็นแบบเนี้ยเราไม่สามารถบอกได้ว่าพระถึงยุคหรือไม่ เนื่องจาก เป็นการ ล่องชาติ ลงรัก หลังจากนั้นไม่นานเพราะสังเกตได้ว่ารัก ไม่ใช่ ลงกุ แต่เป็นรักที่ ขึ้นจากกุ แล้วมาล่องชาติลงรักปิดทอง ผมสมมติฐานแบบนี้นะครับไม่รอช้า ลองเลย นี่ ทินเนอร์ตระกูลทินเนอร์น้ำยาล้างเล็บ ที่ต้องเตรียม น้ำมันลอนสัน ตอนนี้ก็ขาดไม่ได้ครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ภาชนะที่ใช้ถ้วยที่จะเท ทินเนอร์ สองน้ำเปล่าเพื่อจะรองรับในการล้าง คราบสกปรก ที่ติดมาด้วย เครื่องมืออ่าพู่กันสองอันแข็งๆกับ เหล็กแซะเหล็กงัดในกรณีที่ หากเจอ ตัวหนาๆที่เราล้างต่อไม่ได้เริ่มกันเลยนะครับ เททินเนอร์ลงไปเลยเนี่ยน้ำยาล้างเล็บ หมดขวดครับทุกท่าน หมดขวดเลย เอาวัตถุดิบ ที่จะทำการชะล้างใส่ไปเลยนี่ เดี๋ยวจะล้างให้เห็นเห็นสดสด ทิ้งเวลาสักหน่อย ผมมั่นใจว่า ลักชุดเนี้ย ได้ลงหลังจากที่พระขึ้นโกะมา เพราะสังเกตได้ว่า ไม่ใช่ พระที่คากุ แช่เลยผมแช่เลย กัดเลยงานเนี้ยกัดแบบสยองสยอง ทำให้เห็นสดๆเลย ไม่รู้ว่าพระองค์นี้ ล้างเสร็จแล้ว จบเกมหรือเปล่าหรือจะเป็นของที่ หายาก ติดตามกันนะครับทุกท่านติดตามกัน น้อยมากที่จะมีใครกล้าเล่นอย่างผม นี่คือทินเนอร์เป็น น้ำยาล้างเล็บนะครับ อืม แช่เลย ผมเข้าใจว่าลักที่ เขาใช้มาเนี่ย มันไม่ถึงอายุ ร้อยปี ผมสันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะครับ เนี่ยผมล้างเลยดิเนี่ยออกเลยนี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ออกอย่างนี้เลยครับนี่ นี่ออกนี้เลย เป็นแว่นแว่นเลย ลักใหม่ชัวร์ ไม่น่าถึงร้อยปีเลยซ้ำ ลักตรงนี้ลักลักคือเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เจอทินเนอร์เข้าไปเป็นไงจ๊ะ นี่ล้างออกเลยนี่ เห็นแดงแดง แดงแดงคืออะไรครับ ชาติครับ อันนี้ไม่หมูนะ ชาตินี้ไม่หมูนะครับเนี่ยนี่ ผมเกลี่ยเขี่ยล้างงถ้าเป็นชาติที่ ใหม่ๆออกครับ แต่นี่น่ากลัวจะเป็นชาติเก่าที่ลง ตอนขึ้นกูใหม่ๆล้างยากมาก ล้างให้ดูครับทุกท่านล้างให้ดูฮะล้างให้ดูนี่ เอาให้เห็นเลย พระองค์นี้ผมสงสัยมาก เห็นเนื้อพระแล้วไม่รู้ว่า จะเจ๊งหรือเจ้า วัดกันสดๆครับทุกท่าน ย้ำนะครับ ล้างด้วยทินเนอร์ น้ำยาล้างเล็บ แบบเข้มๆไม่ผสมอะไรเลย นี่ ด้านหลังล้างเลย ลักออกไปหมดแล้ว พอลักน่าจะใหม่ พระองค์นี้ผม วิเคราะห์ว่า พระขึ้นจากกุ แล้วถึงมีการล่องชาติลงรักและปิดทอง ไม่น่าจะเกิน เจ็ดสิบปี ล้างออกเลย แต่สิ่งที่เห็นรู้ไหมครับทุกท่าน ชาติเนี่ย เป็นอะไรที่ล้างออกยากมากเลยแม้กระทั่งทินเนอร์ ล้างยากมากเลย จับองค์พระหนาแน่นมาก สุดยอดครับสุดยอด มีใครกล้าล้างพระหลักล้านอย่างผมไหมเนี่ยเนี่ยผมทำให้ดูเลยทุกท่าน ทินเนอร์นะครับเนี่ยที่จุ่มเนี่ยไม่ใช่น้ำธรรมดาทินเนอร์ น้ำยาล้างเล็บครับ ตระกูลทินเนอร์ ขัดกันแบบนี้เลยครับทุกท่าน ด้านหลังออกแล้วเนี่ยด้านหน้า ซึ่งน่าจะยากกว่าด้านหลังเพราะด้านหลังอ่ะเป็น ทึบตันแต่ด้านหน้าเนี่ย มีกระหนกมีลายนู่นนี่นั่น ดูครับทุกท่าน ทินเนอร์นะครับที่เอามาทำการล้าง คราบลัก คราบชาติ ที่ฝังอยู่ในองค์พระนะครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ พระซุ้มกอบอกตรงเราไม่สามารถวิเคราะห์ได้ได้เลยว่า เนื้อพระ แท้หรือเก๊ ผมเป็นประเภท กล้าลองกล้าท้ากล้าพิสูจน์ด้วย ล้างเลยครับไม่สนใจหรอกเพราะว่า ไม่สามารถดูเนื้อ พระดูอายุพระได้เนื่องจาก ทั้งชาติทั้งลักษณ์ทั้งทองที่ปิดมากับองค์พระ เพราะพระซุ้มกอ ไม่สามารถ ขีดเส้นใต้คำว่าพิมพ์ทรง ตำหนิพิมพ์ได้ นอกจาก ส่องพิสูจน์ เนื้อพระ อายุพระมันอยู่ที่เนื้อพระครับ ผมไม่สน ผมล้างหมด อยากจะรู้ว่า พระองค์นี้ได้อายุหรือไม่ ตามลุ้นไปด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อนๆทุกท่าน เป็นวิทยาทาน อันนี้ผมล้างด้วย ทินเนอร์ หรือน้ำยาล้างเล็บเป็นกลุ่มตัวเดียวกันนะครับ พวกกันมีทั้งแข็งทั้งอ่อนที่จะ เปิดเนื้อพระองค์นี้ให้ได้ เห็นไหม ลักไม่เก่าจริงร่อนออกหมดแล้วครับแต่ชาติเนี่ย งานหินเลยทุกท่านงานหินเลย ไม่หมูเลยครับชาติ ที่ติดกับพระองค์นี้ไม่หมูเลยครับ แต่จะพยายามทำล้างแล้วก็ ทำความสะอาดให้ที่สุด หาเนื้อพระแท้ๆส่องเข้ากล้องพันเอ็ก ให้เป็นที่ประจักษ์ให้เป็นที่ประจักษ์ครับ ดูครับนะ ลักออกไปแล้วนะครับเหลือแต่ชาติเนี่ยโอ้โหงานหินมากเลย สุดยอด เห็นไหมครับ ถ้าเป็นชาติใหม่ โดนทินเนอร์ขนาดนี้ไปหมดแล้วครับทุกท่านไม่เหลือ ไม่เหลือ อันนี้เป็นชาติเก่านะครับเนี่ยทั้งล้างทั้งขยี้ทั้งขีดทั้งถู เพื่อจะให้เห็นเนื้อพระ ไม่ได้เห็นง่ายๆครับทุกท่านไม่ได้เห็นไม่เห็น ไม่หมูครับไม่หมู เห็นไหมครับอยู่ในทินเนอร์เนี่ย ลักออกหมดแล้วชาติยังออกไม่หมด ออกหมดแต่ชาติหมาแต่ชาติลักยังไม่หมด ขำๆครับขำๆดูดูผมล้างนะผมล้างโหดนะ ไม่ใช่ล้างกะโหลกกะลา ขัดแบบสนุกเลยวันนี้สนุกมากในการล้างพระองค์นี้ เนื่องจากสงสัย เพราะมันขัดแย้ง พระหกร้อยปี ลักเหมือนกับ เอามาทาแค่ ไม่กี่สิบปี มันก็เลยเกิดความขัดแย้ง ผมก็เลยต้องตัดสินใจ ทำการล้างครับ ไม่ใช่น้ำธรรมดาครับที่ท่านเห็นเนี่ยทินเนอร์นะครับทินเนอร์น้ำยาล้างเล็บ ทั้งล้างทั้งขัด ออกมาดูแหม พอเห็นเนื้อผ้าเป็นลำไร ในความเข้าใจของผมนะครับ ล้างยากมาก ชาติแบบนี้ล้างยากมากครับ เห็นไหมครับเนี่ยอ่าเช็ดละเนี่ยอ่า รูปทรงประมาณนี้ รูปทรงก็ถูกต้องแล้วแต่เนื้อพระ ยังไม่โอเคเนี่ย เอา น้ำมันรอนสันล้างอีกที ทำไมถึงน้ำมันรอนสัน น้ำมันรอนสันเนี่ยจะขจัดคราบจาก อ่า ทินเนอร์ ที่ใช้กัดพระ ให้ออกมากขึ้น นี่ครับ น้ำมันรอนสันไม่ใช่หมูนะครับที่จะหาได้ง่ายๆ มีเฉพาะ หามาสามวันเพิ่งเจอ ก็เอามาทำการ ล้างผ้าให้ทุกท่านได้ชมกัน ชาติหนามากครับ ไม่ได้ล้างออกหมด แต่เป็นชาติที่เกาะผิวหน้าพระ หาใช่ ซึมอยู่กับ เนื้อพระนะครับ ต้องขอบอกว่า พระขึ้นโก เจ้าของถึงเอาพระมาล่องชาติ ทารักและปิดทอง ไม่ใช่ ทำจากในกู่นะครับพระองค์นี้ เพราะเวลาล้างออก ผมสังเกตได้ว่า คราบกู่อยู่ข้างใน คราบลัก คราบชาติอยู่ข้างนอก ชัดเจนว่าสิ่งที่ผมพูด คือถูกครับ ล้างครั้งแรกนะครับเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ องค์นี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดี ทุกท่าน องค์นี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดี กวนอูได้ไหม ทุกท่าน องค์กวนอูได้ไหมพอล้างปุ๊บ พระองค์นี้แดงมาก ล้างกระจัดคราบเลย ด้วยน้ำสบู่ด้วย ทำตั้งแต่เช้า ยัน เกือบเที่ยงนะครับพระองค์นี้ เล่นเล่นกันหนักมากเล่นกันหนักมาก ประมาณนี้ครับประมาณนี้นี่ ล้างรอบแรกเราเล่นกันหนักๆเลย ประมาณนี้เลยครับทุกท่าน ประมาณนี้เลยครับนี่นี่ ล้างแล้วเป็นอย่างนี้ ติดแดงทั่วองค์เลย เรียกว่าองค์กวนอูได้ไหมเนี่ยทุกท่าน เราจะเรียกว่าองค์กวนอูได้ไหมเนี่ย ชาติล้างออกได้ยากมากเลย ไม่ซึมเข้าเนื้อองค์พระนะแต่เกาะตามผิวได้หนามาก ดูนะครับทุกท่านเออดู นี่ผมล้างแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับทุกท่าน ล้างหนักมากองค์นี้วันนี้เปิด โปรแกรมการล้างก็เลย อัดคลิปวิดีโอมาให้ทุกท่านดู